สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง โซโลมอนเพอร์จูรี่ ตุลาการศาลนักเรียนตอนที่สาม ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อน วงดนตรีของฮันจีฮุนได้ไปจัดแสดงที่โรงพยาบาล และหลังจากแสดงจบ ซออูที่สวมชุดผู้ป่วย ก็ได้เดินเข้ามาทักจีฮุนว่ามันอันตรายนะ โรงพยาบาลนี้หากนายมาบ่อยๆ เดี๋ยวก็คงจะมีคนจำนายได้แน่ มันคงจะสนุกมาก หากมีคนรู้ว่าคุณชายแห่งโรงเรียนศิลปะจองกุกที่มาทำอาสา เคยเป็นคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวช จีฮุนจึงสวนว่าอยากทำอะไรก็เชิญ ชีวิตของฉันคงไม่ตกต่ำไปกว่านี้แล้ว เพราะงั้นนายอยากปล่อยข่าวลือหรืออะไรก็เชิญเลย ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้ซออูยิ้มออกมา ก่อนความตึงเครียดทั้งหมดจะหายไป จากนั้นทั้งสองคนก็ได้หัวเราะถามไถ่ซึ่งกันและกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตัดกลับมาในปัจจุบัน ในขณะที่จีฮุนนึกถึงความทรงจำเหล่านั้น พ่อของเขาก็ได้มาตามไปทานข้าว แต่จีฮุนดันพูดขึ้นมาว่า ซออูน่ะ เขาไม่ใช่คนที่จะคิดฆ่าตัวตายครับ ทางนางเอกก็รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงเรื่องที่เธอพูดกับนักข่าวพักด้วย ก่อนเธอจะได้รับข้อความจากพระเอกที่ส่งมาบอกว่าถึงบ้านแล้ว นางเอกก็เลยส่งข้อความนัดพระเอกออกมาเจอ เล่นเอาพระเอกถึงกับตาเป็นประกาย รีบถอดชุดนอน แต่งตัวออกไปหานางเอก แต่เมื่อเขามาถึงกลับพบว่านางเอกนัดเพื่อนอีกสามคนมาด้วย ทำให้พระเอกหน้าเจื่อนขึ้นมาทันที นางเอกได้บอกกับทุกคนว่าต่อไปเธออาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาได้ ถึงแม้เธอจะยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ในตอนนี้ แต่เพื่อนๆก็ยังคงพร้อมที่จะสนับสนุนเธอ ในขณะเดียวกัน ตำรวจหญิงก็ได้ไปหาอูฮยอกและเพื่อนๆ เพื่อถามว่าพวกเขาทำอะไรกันในคืนก่อนวันคริสต์มาส ทว่าอูฮยอกก็เอาแต่ยืนกรานว่าจำอะไรไม่ได้เลย ตำรวจหญิงจึงเปลี่ยนเป็นถามว่าคืนนั้นพวกเขาอยู่กับใคร มีใครเห็นพวกเขาบ้าง อูฮยอกก็เลยอ้างว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันสามคนตลอด แม้ว่าเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่ชื่อว่าคิมดงฮยอน จะมองไปทางอื่น บ่ายเบี่ยงไม่ยอมยืนยันคำพูดของอูฮยอกก็ตาม และเขาก็ได้ขอตัวกลับทันที แต่อูฮยอกกลับตะโกนสั่งให้เขานั่งลง พอดงฮยอนไม่ยอมทำตาม อูฮยอกก็เริ่มเกลี้ยกล่อมขึ้นเรื่อยๆ จนตำรวจหญิงต้องปรามไว้ และถามอูฮยอกว่ากลัวอะไรนักหนา ถึงไม่ยอมบอกว่าตัวเองทำอะไรในคืนเกิดเหตุ ตำรวจหญิงบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถฆ่าเพื่อนร่วมชั้นได้ แต่ถ้าเขาไม่มีหลักฐานยืนยันที่อยู่ เขาก็จะไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ อูฮยอกจึงสวนกลับว่าเธอเองก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเช่นกัน แต่กลับมากล่าวหาเขา พอพูดจบ อูฮยอกกับเพื่อนอีกคนก็จากไปทันที ก่อนดงฮยอนที่เดินรั้งท้าย จะแอบบอกกับตำรวจหญิง ว่าคืนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับอูฮยอก และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกนั้นไปทำอะไรที่ไหนกัน พอได้ยินแบบนั้น ตำรวจหญิงจึงพยายามสอบถามรายละเอียดเพิ่ม ทว่าเมื่ออูฮยอกเรียกดงฮยอน ดงฮยอนจึงต้องรีบตามอูฮยอกไปทันที แต่แล้วในวันรุ่งขึ้นตำรวจหญิงกลับโดนแม่ของอูฮยอกมาโวยวายถึงสถานีตำรวจต่อว่าที่ตำรวจหญิงยังไปกวนใจลูกชายของเธออยู่ได้ทั้งๆที่คดีมันควรจะปิดได้แล้วตำรวจหญิงจึงอธิบายว่าพวกเขาต้องทำการสืบสวนคดีใหม่อีกครั้งเนื่องจากมีพยานส่งคำร้องเรียนกล่าวหาอูฮยอกและเรื่องนี้ก็ทำให้แม่ของอูฮยอกโกรธมากสั่งให้ทนายทำการฟ้องร้องนักเรียนที่เป็นคนเขียนคำร้องคนนั้นทันที ด้านโรงเรียนก็กังวลเรื่องจดหมายนั้นไม่แพ้กันพวกเขาจึงได้ตัดสินใจให้ครูใหญ่ออกจากตำแหน่งแล้วให้รองครูใหญ่ขึ้นมารักษาการแทนพร้อมเร่งให้ตามหาตัวนักเรียนที่เป็นคนเขียนคำร้องให้เจอโดยเร็ว ต่อมาเพื่อนนางเอกก็เห็นเข้ากับข่าวในโซเชียลและได้พูดถึงเรื่องที่แม่อูฮยอกจะทำการฟ้องร้องคนที่เขียนคำร้อง ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ครูหัวหน้าระดับชั้นเดินเข้ามาเห็นพอดีครูก็เลยตะโกนสั่งให้พวกเธอเงียบแล้วหักคะแนนเพื่อนนางเอกทุกครั้งที่เพื่อนนางเอกอ้าปากพูดหรืออธิบายนางเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าทำไมพวกเธอถึงพูดไม่ได้ ครูสวนกลับโทษว่าเป็นเพราะนักเรียนอย่างพวกเธอที่เอาแต่คุยกันสนุกปากปล่อยข่าวลือไปเรื่อยในขณะที่ครูและโรงเรียนพยายามทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ทว่าหลังจากครูจดชื่อหักคะแนนพวกเธอเสร็จและกำลังจะเดินจากไป นางเอกกลับยืนขึ้นแล้วถามครูว่าทำไมครูถึงเอาแต่โทษนักเรียนกับเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ครูจึงได้เดินกลับไปถามนางเอกว่างั้นใครผิดนางเอกตอบทันทีว่าโรงเรียนและนั่นก็ทำให้ครูโมโหมากพยายามดึงแขนนางเอกให้ออกไปคุยกันที่อื่นแต่นางเอกกลับชักแขนกลับถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดตรงนี้ได้เลยค่ะ เล่นเอาครูเดือดพล่านขึ้นไปอีกตวาดอาละวาดใส่นางเอกเสียงดังนักเรียนคนอื่นๆจึงเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปแม้ครูคนนั้นขู่ว่าจะยึดโทรศัพท์ก็ยังไม่มีใครหยุดแถมมีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามากขึ้นไปอีกทั้งในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียน ครูจึงหันกลับไปหานางเอกบอกว่านางเอกนั่นแหละคือคนที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้เพราะเธอได้รับจดหมายร้องเรียนแต่กลับแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาแต่ซ่อนตัว นางเอกจึงกลืนน้ำลายด้วยความรู้สึกผิดก่อนจะตอบกลับไปว่าเพราะงั้นเธอถึงไม่อยากทำเป็นไม่รู้อีกแล้วจะเลิกทำเป็นไม่เกี่ยวข้องและจะเลิกซ่อนตัวจากนั้นนางเอกก็หันไปถามเพื่อนนักเรียนพวกเธอไม่อึดอัดกันบ้างหรอจนถึงตอนนี้เราเอาแต่อยู่เฉยๆตามที่ผู้ใหญ่สั่งพวกเราเอาแต่มุ่งความสนใจไปที่ใครเป็นคนเขียนคำร้องและคำร้องมันเป็นความจริงไหมอูฮยอกฆาตกรรมซออูจริงหรือเปล่า นางเอกบอกว่าการตายของลีซออูคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดและถ้าไม่มีใครบอกพวกเราว่าลีซออูตายได้ยังไงพวกเราก็ต้องลงมือหาคำตอบด้วยตัวเอง ซึ่งคำพูดของนางเอกทำให้ครูโมโหหัวร้อนขั้นสุดตบหน้านางเอกอย่างแรงแถมยังตบซ้ำอีกหลายรอบจนพระเอกต้องเข้ามาขวางปกป้องนางเอกไว้ทว่าครูก็ยังคลั่งไม่หยุดทุบตีพระเอกบอกให้พระเอกถอยไปสุดท้ายนักเรียนคนอื่นๆก็กรูกันเข้ามาพากันถ่ายคลิปครูลงโซเชียล เย็นวันนั้นเมื่อแม่นางเอกเห็นเข้ากับคลิปที่นางเอกถูกครูตบเธอก็รีบไปสอบถามนางเอกที่เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องทันทีแม่รู้สึกโกรธมากและต้องการที่จะเอาเรื่องแต่นางเอกกลับบอกว่าเธอตั้งใจจะทำอย่างที่พูดในคลิปจริงๆเธอต้องการจะเปิดโปงคดีของลีซออู นางเอกบอกว่าเธอเกลียดที่ตัวเองเอาแต่ยืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยในตอนที่เธอเห็นว่าซออูไม่ได้รับความเป็นธรรมเธอไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้วพอพ่อย้ำว่านี่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่มันก็ทำให้นางเอกยิ่งหงุดหงิดพร้อมยืนยันว่าวันนี้เธอมีสติสัมปชัญญะดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยและมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเธอได้พอพูดจบนางเอกก็เดินหนีออกจากบ้านไป ในเวลาเดียวกันเมื่อจีฮุนเห็นเข้ากับคลิปที่นางเอกถูกครูตบพร้อมกับประกาศว่าจะเปิดโปงความจริงเขาก็ได้ใช้ account ผู้พิทักษ์ส่งข้อความไปหาเธอแนะนำให้เธอเริ่มต้นจากการรวบรวมหลักฐานและข้อมูลนำเข้าสู่การตรวจสอบอย่างละเอียดจากนั้นสุดท้ายก็เข้าสู่กระบวนการเปิดโปงความจริง หลังจากวันนั้นทั้งนางเอกและจีฮุนก็ต่างพากันศึกษาหาข้อมูลและติดต่อกันผ่านแชทของเพจผู้พิทักษ์อยู่ตลอด นางเอกเอาแต่หาข้อมูลจนแทบไม่ได้นอนแม่ก็เลยทักเธอว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอนางเอกก็เลยพยักหน้าพ่อจึงวางมือบนไหล่ของนางเอกด้วยความภูมิใจส่วนแม่ก็เดินหนีออกจากห้องไปด้วยความหงุดหงิด ด้านตำรวจหญิงก็ได้ไปเยี่ยมจูลิที่บ้านแม้ว่าตอนนี้จูลิจะมีปัญหาทางจิตจนพูดไม่ได้แต่เธอก็สามารถเขียนบอกในสิ่งที่ต้องการได้ทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ไม่อยากคุยอะไรกับตำรวจหญิงอยู่ดีแต่เมื่อตำรวจหญิงเปิดเผยว่าครอบครัวอูฮยอกฟ้องจูลิในข้อหาหมิ่นประมาทจูลิก็เขียนตอบกลับด้วยความโกรธสุดๆว่าจดหมายฉบับนั้นเป็นฝีมือของโชรงตำรวจหญิงจึงอยากให้จูลิเล่าทุกอย่างให้เธอฟังอย่างละเอียดแต่จูลิกลับลากตำรวจหญิงออกจากประตูบ้านไป ส่วนนางเอกก็มาพบครูใหญ่รักษาการที่ห้องพร้อมกับแม่เพื่อหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นตอนแรกแม่นางเอกก็เข้ามาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแต่พอเธอเห็นว่าครูต้นเรื่องไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมด้วยแถมทางครูใหญ่ยังบอกว่าไม่จำเป็นที่ต้องมีครูคนนั้นอยู่ที่นี่ด้วยเนื่องจากนางเอกคือคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของครูและเป็นตัวนางเอกเองที่มีปัญหา ทำเอาแม่นางเอกหัวร้อนแทบลุกเป็นไฟพวกคุณจะบอกว่าการที่ครูคนนั้นตบหน้าลูกสาวฉันมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดงั้นเหรอคะครูใหญ่ก็พูดกุกกักพยายามแก้ตัวว่าไม่ได้หมายความแบบนั้นทว่าแม่นางเอกก็ไม่ฟังอะไรแล้วและได้โทรหาพ่อนางเอกเพื่อถามว่าจะฟ้องร้องการลงโทษที่ไม่เป็นธรรมกับกระทรวงศึกษาธิการได้ยังไงพร้อมกับเดินออกจากห้องไปทันทีเป็นเหตุให้ครูใหญ่ปวดหัวล้มแทบจับ นางเอกได้วิ่งตามแม่ออกมาด้วยความกังวล ก่อนเธอจะต้องอึ้งเมื่อแม่หันมายิ้มแล้วบอกว่าพ่อแกไม่ยอมรับสายเลยแม่ได้สอนนางเอกว่านี่แหละคือโลกแห่งความเป็นจริงหากคนพวกนั้นไม่ยอมรับความผิดของตัวเองเราก็ต้องขู่ให้พวกนั้นกลัวแล้วความยุติธรรมมันจะมาหาเราเองแม่ได้ให้กำลังใจนางเอกบอกว่าจากนี้อยากทำอะไรก็ทำเลยพูดให้ดีอย่างที่เตรียมมานะสู้ๆนางเอกจึงพยักหน้ายิ้มรับก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องครูใหญ่เพียงลำพัง นางเอกได้บอกกับครูใหญ่ว่าเธอจะช่วยคุยกับแม่ให้แลกกับการที่ต้องยอมให้เธอเปิดศาลพิพากษาในโรงเรียน ในที่สุดครูต้นเรื่องก็ปรากฏตัวขึ้นและไม่คิดจะทำตามข้อแลกเปลี่ยนของนางเอกนางเอกก็เลยเปิดคลิปที่ครูตบหน้าเธอขึ้นมาทำให้ครูคนนั้นเดือดพล่านอาละวาดใส่นางเอกอีกครั้งครูใหญ่จึงรีบห้ามเธอไว้เพราะไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่ไปมากกว่านี้ก่อนครูใหญ่จะบอกกับนางเอกว่าถึงแม้เขาจะเข้าใจในเจตนาของเธอแต่การเปิดศาลพิพากษาคดีมันจะยิ่งทำให้เรื่องทุกอย่างวุ่นวายมากขึ้น ทันใดนั้นเองนักเรียนชายที่ชื่อว่ามินซอกก็เดินเข้ามาในห้องบอกว่าเรื่องคราวนี้หากปล่อยไว้เฉยๆเขาจะไม่อยู่เฉยแน่ครูหัวหน้าระดับชั้นครูทำตัวให้เห็นว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นครูผมไม่อยากเรียนโรงเรียนที่มีครูตบหน้านักเรียนที่เห็นต่างแบบนี้ก่อนมินซอกจะบอกให้ครูใหญ่พิสูจน์คำพูดของตัวเองที่เขาเคยบอกว่านักเรียนมาก่อนเสมอเล่นเอาครูใหญ่ปวดหัวตึบและตัดสินใจทำตามข้อแลกเปลี่ยนของนางเอก แต่นางเอกจะต้องรวบรวมรายชื่อนักเรียนที่เห็นด้วยอย่างน้อยห้าร้อยคนภายในสามวันซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากมากเพราะนักเรียนส่วนใหญ่กลับไม่อยากเสียเวลาด้วยมีเพียงเพื่อนของเธอไม่กี่คนเท่านั้นที่ยกมือเห็นด้วย หนึ่งในเพื่อนนางเอกก็เลยใช้บัตรคอนเสิร์ต เอ็กโซ เป็นตัวล่อบอกว่าใครที่สามารถล่ารายชื่อมาได้มากที่สุดคนคนนั้นก็จะได้บัตรคอนเสิร์ตไปเลยฟรีๆสองใบทว่าถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงไม่ถึงห้าร้อยคนอยู่ดี ทำให้นางเอกรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้เป็นอย่างมากแต่แล้วเธอก็ต้องแปลกใจเมื่อจีฮุนนักเรียนดังจากโรงเรียนศิลปะจองกุกเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอเธอก็เลยถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่ทว่าแทนที่จะได้คำตอบจีฮุนกลับเริ่มซักไซ้นางเอกว่าเธอจะพิพากษาได้ยังไงจำเลยเป็นใครและอูฮยอกจะเป็นจำเลยได้ยังไงเพราะคนในโรงเรียนนี้ต่างก็เกลียดชังและมีอคติกับเขาก่อนจีฮุนจะเสนอตัวเป็นทนายให้กับอูฮยอกเพราะเขานั้นเป็นนักเรียนของโรงเรียนอื่นและจะเป็นคนที่พูดโต้แย้งให้อูฮยอกได้อย่างเป็นธรรมที่สุด ทำให้นางเอกสงสัยว่าทำไมจีฮุนถึงสนใจเรื่องนี้นักนางเอกได้ขอให้เขาเฝ้ามองไกลๆก็พอเพราะเธอไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาพอพูดจบนางเอกก็เดินหนีไปทันทีก่อนจะมาพบเข้ากับเพื่อนๆที่ยืนแอบฟังอยู่หน้าห้อง พอเพื่อนถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากจีฮุนนางเอกก็ดันเผลอหงุดหงิดใส่แล้วเดินลิ่วๆกลับบ้านไปเพียงลำพัง อีกด้านครูใหญ่ก็โดนผู้บริหารตำหนิเรื่องที่เขายอมปล่อยให้นางเอกเปิดศาล ทนายฮันบอกว่าครูใหญ่ไม่ควรปล่อยให้อำนาจตัดสินใจไปอยู่ในมือนักเรียนเพราะหากพวกเขาหารายชื่อได้ครบทางโรงเรียนก็จะไม่สามารถคัดค้านอะไรได้ปัญหามันก็จะยิ่งเลวร้ายขึ้นถึงจะเป็นอย่างนั้นครูใหญ่กลับดูมั่นใจว่านักเรียนคงล่ารายชื่อไม่ได้ครบตามกำหนดแน่ๆดังนั้นเรื่องแบบนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น ฝั่งพระเอกก็ได้มาโชว์ skill เล่นเกมให้พวกรุ่นน้องดูเพื่อแลกกับการเซ็นชื่อเห็นด้วยก่อนเขาจะไปหานางเอกที่สวนสาธารณะเพื่อบอกข่าวดีกับเธอแต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเข้ากับร่างอันทรุดโทรมของนางเอก นางเอกได้เงยหน้าขึ้นมามองพระเอกเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา ฉันคิดว่าฉันคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้ว พระเอกจึงนั่งลงบนชิงช้าข้างๆเธอ นางเอกเล่าว่าบรรดาเพื่อนสนิทของเธอบล็อกเธอเพราะโกรธเธอเมื่อเรื่องตอนเย็นแน่ๆ ก่อนนางเอกจะขอยืมโทรศัพท์พระเอกออกมาเปิดดูโปรไฟล์ของเพื่อนๆ สุดท้ายเธอก็พบเข้ากับสิ่งที่เธอคาดไม่ถึง นั่นก็คือโปสเตอร์คอนเสิร์ตที่มีแขกรับเชิญพิเศษเป็นจีฮุน พอเห็นแบบนั้น พระเอกนางเอกก็รีบตรงดิ่งไปที่คอนเสิร์ตทันที ทำให้นางเอกรู้สึกประหลาดใจมาก ที่เห็นนักเรียนโรงเรียนเธอเต็มไปหมด และนั่นก็ทำให้นางเอกได้รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อเก็บรวบรวมรายชื่อให้กับเธอนั่นเอง ด้านจูลีพอกลับมาถึงบ้าน เธอก็เห็นเข้ากับหมายสาร และมันก็ทำให้เธอคลั่งหนักมาก ขยำกระดาษทิ้ง พร้อมกรี๊ดออกมาดังลั่น พังทำลายข้าวของในห้องจนเละเทะ แม่ของเธอจึงรีบเข้ามากอดเธอไว้ ทว่าเธอก็ยังคงดิ้น ร้องไห้ออกมาด้วยความทุกข์ทรมาน ตัดพ้อว่าเธอนั้นเห็นอูฮยอกฆ่าซออูจริงๆ แต่ทำไมคนเดียวที่เดือดร้อนถึงต้องเป็นเธอด้วย ตัดกลับมาทางนางเอก หลังจากคอนเสิร์ตจบลง นางเอกก็ได้ไปหาจีฮุน แต่ในขณะที่จีฮุนเฝ้ารอคำขอบคุณจากเธอ เธอกลับบอกว่าเขาเป็นคนที่แย่ที่สุด เข้ามายุ่งเรื่องนี้ด้วยทำไม ไม่มีนายเราก็ทำกันเองได้ เราไม่ได้เปิดศาลเพื่อความสนุก มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องที่นายควรจะเข้ามายุ่ง เพราะงั้นจากนี้ไปช่วยเลิกมาสนใจเรื่องของโรงเรียนเราสักที แต่ก็ขอบใจนะที่ช่วยเรื่องรวบรวมรายชื่อ ทว่าก่อนที่นางเอกจะเดินจากไป จีฮุนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาเองก็จริงจังกับการพิจารณาคดีในครั้งนี้เช่นกัน นางเอกจึงจ้องไปที่จีฮุน นายรู้จักลีซออูงั้นเหรอ จีฮุนก็นิ่งคิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนเขาจะตัดสินใจตอบไปว่าไม่รู้จัก และตอนที่สามก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ